สวัสดีครับวันนี้คนส่องไพรนะครับจะพาทุกท่านมาพบกับน้องถุงเงินนะครับนวพันธ์วงเลิศนะครับ ซึ่งผมก็ใช้สถานการณ์และโอกาสทุกโอกาสนะครับ เพื่อที่จะบ่มเพาะนิสัยนะครับของเธอตั้งแต่เล็กๆนะครับ เดี๋ยวมาชมเรื่องราวของเธอไปด้วยกันครับ
อเวลา อัปยาปัสสะ สุขีอัตนังอนิหรันตุ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ ซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้หวัง ซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเลยจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเลย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรจองกรรมซึ่งกันและกันเลย อะไรเนี่ย ให้พ้นจากพวกภัยอันตรายทั้งสิ้นแทนสาธุ
วันนี้ผมถือว่าน้องถุงเงินเป็นวันที่มีบุญวาสนามากนะครับ วันนี้ได้มาพบกับพระอาจารย์นะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่ให้ความเอ็นดูและก็เมตตากับเธอ นะครับเดี๋ยวชมเรื่องราวไปด้วยกันครับ
จะพูดสั้นๆนะให้หนูจำไว้
บอกหน้าหลวงตาที่ล่ะ
มันถมเง่า เหตุเท่าทำพัน ไม้ตายทำฟืน ป่ายืนคนยัง หลวงตาจะบอกแต่ละข้อ
ว่าตามว่าตาม
ขุดมัน
ขุดมัน
ถมเง่า
ถมเน่า
เหตุเท่า
เท่า
ทำพัน
ทำพัน
ไม้ตาย
ไม้ตาย
ทำฟืน
ทำฟืน
ป่ายืน
ป่ายืน
คนยัง
คนยัง
ป่าพัง
ป่าพัง
คนหมด
คนหมด
สาธุ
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 นี่ทำยังไงเนาะจะจำ
นอกจากนี้ในวันเดียวกันนะครับ เธอก็ได้ไปกราบย่าทวดนะครับที่วัด ป่าช้าดอนใต้นะครับ บ้านเมืองหลวง นะครับ ซึ่งเธอก็ได้อยู่เคียงคู่กับคุณย่านะครับ เธอจะคุยอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวไปติดตามครับ
ย่าฝันเห็นหนูไหม
ไม่เป็นไรมันเป็นอย่าไปละเมิดน้องเขาทั้งนั้นครับตรงนั้น ก็คือเอาเป็นว่าเป็นห่วงมาก เนี่ยท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับหลายคนก็จะ
ก็แบบนี้เหรอ อายุยืนยาวนะคะให้แข็งแรงนะคะ
อุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสมิสตุ เทบุเรนตุสังกปาโทปนลาโสยถามณิโชติลาโสยถา วันโนสุขัง พะ ลัง
เพราะผมเชื่อว่าเด็กคือผ้าขาวนะครับ ถ้าเราสิ่งดีๆใส่เข้าไปเขาคงจะรับได้เรื่องราวดีๆได้นะครับ พบกันใหม่นะครับกับคนส่องไพรกับผมพีรชัยวงศ์เลิศนะครับ เรื่องราวดีในคราวหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ